นี่คือสะพานโกลเด้นเกตที่จะข้ามไปฝั่งซานฟรานซิสโก ครับมีนักท่องเที่ยว ลงมาแล้วก็ถ่ายวิวจุดนี้กัน เยอะมากนะครับ มุมนี้มีนักท่องเที่ยวถ่ายเยอะและนี่คือโกลเด้นเกต เม ซึ่งเป็นสาย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ที่เขาบอกว่ามุมนี้ เป็นวิวที่สวย วันนี้นักท่องเที่ยวมาพอสมควรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 คันรถบัส นี่คือ Pavilion Information and Store นี่ตรงข้ามไปนู่นก็คือ Beach Cafe เดี๋ยวเราจะไป ดู
而且天啊，你在家里天开空调不舒服吧？难受啊。
วันนี้ในรถ เที่ยวที่เรามานะครับ พวกเรามากัน3คน ผมมีป้านิดแล้วก็แฟนป้านิดแล้วก็มีน้องๆคนไทยอีก2คน นะที่ไปเจอกันบนรถ ครับก็สรุปว่าในทัวร์ทริปนี้ นะที่ รถคันที่เรานั่งมา มีอยู่กัน คนไทยมีอยู่กัน5คน นะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งของสะพานโกลเด้นเกต วันนี้เรามา เจอ น้องๆคนไทยอยู่2คน นี่ก็น้องคนไทยที่มาเที่ยวที่ โกลเด้นเกตเหมือนกันนะครับที่ มาในรถคันเดียวกันนี่มีคนไทยอยู่5คน นะซึ่งเป็นกะเหรี่ยงดอยทั้งหมดเลย นะ นี่ก็เป็นคุณตุ่มซึ่งเป็นช่างภาพ มืออาชีพ มาถ่ายรูปให้น้องๆผ่าน iPhone นี่ก็อีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นที่ นิยมในการ ทำเป็นนะที่ถ่ายรูป แล้วก็นี่คงเป็นอนุสาวรีย์ของใครไม่ทราบเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า อนุสาวรีย์นี้คือ ใครนะครับ นี่เป็น รูปปั้น ทองเหลือง นี่ก็มาดูซิว่าเขาคือใคร ปี 1870 โจเซฟดี เจ้า อันนี้ก็ดู ก็เป็นอย่างไร นะครับ
ไปซื้ออยู่ไชน่าทาวน์ไว้ไง
อะไร
โปสการ์ด
อ๋อ
ซื้อไปซื้อไชน่าทาวน์
นี่ก็ซื้อ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพ 3 มิติ นะก็จะปรับไปเรื่อยๆนะระหว่างก่อสร้างแล้วก็ การสร้างสำเร็จแล้วตั้งแต่ปี1
搞得可以啊。
เดี๋ยวเราจะตามผู้เชี่ยวชาญไปเชิญคุณตุ่มวันนี้เป็นไกด์ละ
นี่เธอจะต้องทำแบบนี้นะที่ข้างบ้านน่ะทำปลูกต้นไม้แบบนี้นะมันไม่มีที่อ่ะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
ทำเป็นแบบเนี้ยซีเมนต์ล็อกนะ
เดี๋ยวไปดูกัน
มันสวย ข้างบ้านมันสวยด้วย แต่นี่มันโทรมแล้ว
เป็นโครงสร้าง ก่อนที่จะทำใช่ไหม นี่เป็นการภาพจำลองในการก่อสร้างสะพานโกลเด้นเกต นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ด้านซ้ายมือ เราจะเห็นภาพ ครั้งแรกที่เริ่มก่อสร้าง นะว่าเขาสร้างกันอย่างไร นี่ ก็เริ่มจากฝั่งนี้ นะครับแล้วก็มีตอม่อ1 2 3ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็จะเชื่อม นี่ก็เป็น ป้ายซึ่งแสดงให้เรารู้ว่า เขาทำกันอย่างไร เขาเขียนว่า making the impossible the story of the
ถ่ายรูปให้